โปรแกรมจิต เนรมิตความมั่งคั่ง ดึงดูดเงิน ดึงดูดความโชคดี คำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ คำพูดดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆสู่ชีวิตคุณ ควรทำทันทีที่รู้สึกตัวตอนเช้า ฝึกให้จิตของเราอยู่ในพื้นที่ของการสำนึกรู้คุณ คำขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง และเติมเต็มคุณค่าแห่งชีวิตในทุกวัน ฟังและพูดตามในใจ ทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน จะทำให้ชีวิตพบกับความสุข มั่งคั่งและโชคดี วันนี้ฉันโชคดี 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 ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่สดชื่นแจ่มใส ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณแสงแดดที่สาดส่องพลังแห่งการเริ่มต้นมาให้สัมผัสความอบอุ่น ขอบคุณคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่าของฉัน ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณ ขอบคุณดวงตาสดใสของฉัน ที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอาหารทุกชนิดที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้เติบโตแข็งแรง ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่มีความจำได้อย่างดีเลิศ ผลิตไอเดียสร้างสรรค์ให้ฉันตลอดเวลา ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณพลังเสียงของฉันที่ดังกังวานน่าฟัง ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่ทำให้ฉันมีพลังก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณการลงมือทำทันทีที่นำไปสู่ความฝันและความปรารถนาของฉัน ขอบคุณความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ฉันรักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ฉันได้พัฒนาและเติบโตในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับจิตสำนึกที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณศักยภาพที่เกิดจากภายในของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เป็นไปตามความฝันของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความเข้มแข็งและแข็งแกร่งของฉันที่นำพาฉันผ่านทุกเรื่องได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทุกความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนให้ฉันเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่ง เหลือเฟือรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบพลังศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่กำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรจากจักรวาลที่มอบให้ฉันในทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความฝันของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเติมเต็มศักยภาพของฉันให้เติบโตก้าวหน้า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง เหลือเฟือในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวฉันเองที่รักและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดในอดีต ฉันให้อภัยคนที่เคยทำร้ายฉัน ไม่ว่าจะด้วยการพูด การกระทำ หรือใดๆที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ขัดเคือง เสียใจ ฉันให้อภัย ไม่ถือโทษอีกต่อไป ฉันให้อภัย ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีอะไรที่ติดค้างในใจ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้จักรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนจิตใจดีงาม มีเมตตาต่อตัวเอง มีเมตตาต่อผู้อื่น ให้อภัยทุกคนได้ง่ายๆ ไม่ติดค้างในใจ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ฉันส่งพลังแห่งความรัก ความเมตตาให้ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็ง และยืนหยัดอดทนในคุณงามความดี ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นนักปราชญ์ ฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองที่สุด ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนมีพรสวรรค์ ในขณะเดียวกัน ฉันก็มีความเพียรพยายาม ลงมือทำทันทีไม่ผัดวัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองและผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง และฉันก็รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่ทำงานเพื่อฉัน มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตอันล้ำค่าของฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตอย่างราบรื่น ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ธุรกิจการงานของฉันเติบโต มั่นคง ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณความโชคดีรอบทิศทางที่ฉันได้รับ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกายฉัน ที่โอบล้อมปกป้องฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้น ชีวิตฉันเติบโต ประสบความสำเร็จขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นที่รัก ฉันรู้สึกเป็นที่รัก ฉันมีความสุขในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูล ขอบคุณพรอันประเสริฐจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณความรักที่ไร้เงื่อนไขจากพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ได้รับความสะดวกสบายมากมายในตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับโอกาสที่ดีตลอดมา ขอบคุณทุกความสำเร็จ ขอบคุณอิสรภาพทุกด้านของชีวิตที่ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันแห่งความสุขทางการเงินของฉัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขทางด้านการเงิน ฉันมีความผูกพันกับการเงินที่แน่นแฟ้น วันนี้คือวันที่โชคดีของฉัน วันนี้คือวันที่เปลี่ยนชีวิตของฉันให้ดีขึ้น วันนี้คือวันแห่งโชคลาภทางการเงิน วันนี้คือวันดี วันแห่งโชคลาภของฉัน วันนี้คือวันแห่งความสุขทางการเงินของฉัน วันนี้คือวันที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณ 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 ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ สะดวกสบายมากมายตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่รักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้รับโอกาสดีๆตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จ ขอบคุณอิสรภาพทุกด้านของชีวิตที่ฉันได้รับ ทั้งอิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านเวลา และความรักความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ